ฉีดแบบลอยด้วย แล้วก็เอาเปลี่ยนเปลี่ยนสีไฟ โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Garten of Banban Chapter สาม Part สอง โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนจะเริ่มเกมกัน ผมขออธิบายเรื่องโมเดลตัวละครกระตุกกันนะ คือตอนที่ผมเล่นแล้วอัดไปด้วยเป็นช่วงที่อากาศร้อนคือช่วงบ่าย ผมเล่นทีเดียวจบไง เล่นไปเรื่อยๆแล้วผมไม่ได้เปิดแอร์ เปิดแต่พัดลม แล้วเครื่องมันรับไม่ไหว ผมก็ลืมดูเลย ตัวละครมันกระตุก แบบถ้าตัวละครมันกระตุกแล้วยังพูดตรงๆกับช็อตที่เราผมพูดอยู่ผมจะใส่ไปนะ แต่ถ้าตัวละครมันแบบกระตุกแล้วค้างไปเลย แล้วก็ค่อยพูดที่แบบไม่ค่อยไม่ตรงกับประโยคคำที่ผมพูดอะผมจะตัดออก โอเคป่าเริ่มกัน ติดล่มเฉยเลยเมื่อกี้ โอเค เปลี่ยนเฟสขึ้นข้างบนก่อน อ๋อ จบแล้ว อันนี้คือเข้ามาที่เดิมเหรอ เอาคีย์การ์ดเหรอ ไม่ใช่ มาเปิดประตู คีย์การ์ดเราเก็บแล้วเนาะ ตอนเรา ตอนเราใช้ร่างคนมา อันนี้คือร่างแมงกะพรุน เราใช้ร่างแมงกะพรุนมา ผมเหมือนแมงกะพรุนให้เราแบบใช้ร่างเขา เพราะว่าไอ้ตัวแดงอ่ะ มันคลุ้มคลั่งอยู่ แล้วแมงกะพรุนมันไม่มีตับไตให้ให้มันกินไง ต่างกับคนที่มันมีให้กิน ฮะ ฮะ เดี๋ยว โคตรมืด เดี๋ยว เดี๋ยว ผมมองอะไรไม่เห็นเลยเมื่อกี้ โอเค ประตูหอยทากอยู่ หอยทากอยู่นะ เหมือนเดิมใช่ไหม คือจ้องหน้า
You are not one of them. You are new.
คุณ
You need to hide.
คนใหม่
They are coming.
อ๋อ โคตรซิ่ง <laughs> ปล่อยท่าโคตรซิ่ง เหมือนดีใจว่ามีคนใหม่มา ที่ไหนอ่ะ นี่คือกลับมาร่างคนเลยใช่ไหม ให้ตามหาของ ถังเหรอ อ๋อ ให้เก็บ ให้ตามหาถังมาวางข้างในนี้ โอเค แล้วก็วาง อ๋อ นี่ไง หาถังมาวางข้างใน อ๋อ มีโดรนด้วย โอเค โดรน โดรนมากับเราด้วย แสดงว่าเมื่อกี้เราไปใช้ร่างแมงกะพรุนแล้วแมงกะพรุนใช้ร่างเราใช่ไหม แล้วแมงกะพรุนมันพาเรามานี่ ส่วนเราต้องใช้ร่างแมงกะพรุนอะไปที่ไหนสักแห่งจากข้างบน คือเราต้องใช้ร่างแมงกะพรุนจากข้างบนไปที่ไหน แล้วแมงกะพรุนก็จะใช้เราอะมาทำอะไรข้างล่างใช่ไหม ไม่เข้าใจว่ะ พูดง่ายๆคือเราร่วมมือกับแมงกะพรุนอยู่ แล้วตอนนี้เรามาโผล่ตรง challenge มันให้เรามาทำอะไร นอกจากเก็บถังเพื่อหาทางออกเหรอ กี่อันอะถังสิบอัน โอเค โอเค มันมีเลขสิบอยู่เมื่อกี้ ยังจะถามอีก <laughs> คนอ่านมาแท้ๆ มีเลขสิบ เดี๋ยวนะ ในใบบัวมันมีถังไหมอะ นี่คือใบบัวหรือใบอะไร ข้างบนคือ อะไรอะ บอส ห้องบอส สวัสดีครับบอส เสร็จกู <laughs> เฮ้ย ยิงอยู่ ยิงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ แถวนี้มีเทปหรือเปล่า เปิดได้ออกไปแล้ว อ๋อ มีกระดาษด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง มาดูอีก โอเค ตรงนี้ไม่มี เดี๋ยวอ่านกระดาษก่อน คืออะไรอะ เอาจุดที่มีแสงหน่อย โอ้ เป็นเคส รายงานอัปเดต เคสที่หก ประเภทที่สอง อัปเดตที่สี่ น้ำแฝง ปีศาจ จีโนม ฮิวแมนเจอเรเนียม สรุป กรณีที่หก จิตใจไม่คงที่กับอะไรก็ตามที่พยายามเข้าใกล้ และไม่ตอบสนองต่อเสียงลำโพง แม้จะถูกปล่อยให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ส่วนใหญ่เขามักจะเดินไปรอบๆมุมห้อง และมีการพูดถึงเจอเรเนียม ตับไตไส้พุงระหว่างเดินไปมา มีการส่งคำร้องไปยังผู้บริหารระดับสูง เกี่ยวกับการใช้ยาระงับประสาท ก็คือไอ้ตัวแดงที่พูดกับเราตอนเราลงมาชั้นนี้ครั้งแรกเหมือนมันบอกว่ามันต้องไปเก็บตัวในห้อง เพื่อกันไม่ให้มันคลุ้มคลั่งแล้วก็คือเราก็เจอตอนที่มันคลุ้มคลั่งแล้วก็คือหน้ามันจะแบบฟันแหลมๆส่วนไอ้ตรงนี้คือเคสเคสตัวแดงเมื่อกี้แหละมันบอกว่ามันควบคุมตัวเองไม่ได้เนอะถ้าไม่มียาระงับประสาท โอเค เข้าใจเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ไปก่อน ถังไปวางก่อนประตูด้านซ้ายน่าจะเปิด เออไม่เปิดนะ โอเคครบแล้ว ไม่ครบนี่หว่า เดี๋ยวนะ ผมลืมนับเลยเท่าไหร่ ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดขาดสอง เดี๋ยวนะ มีไหมอยู่ไหมอยู่ไหน ถังอยู่ไหนหมดไปห้องบอสแล้วก็ไม่เจอ ไม่ดิไปห้องบอสเก็บหมดแล้วข้างล่างก็น่าจะหมดแล้วนะ ข้างบนเหรอ เดี๋ยวนะ ห้องนู้นเหรอ มันมีหมวกด้วยอ่ะคืออะไร หรือผมต้องขึ้นไปเล่นไอ้ไอ้เล่นอะไรข้างบนหรือเปล่า ไอ้มืดๆอย่างเงี้ยผมว่าเป็นที่เล่นเกมเหมือนไอ้ที่ขับรถแน่อ๋อนี่ไงถังสองถังไม่ต้องเล่นละ <laughs> เจอถังก่อนโอเค ไป อะไรอะ สตาร์ทสตาร์ทเพื่อเริ่ม แสดงว่ามันเป็นเครื่องเล่นเกมอะไรสักอย่าง มันน่าจะมีรถให้เราขับ เสร็จแล้ว ข้างหลังอะ ไม่เปิด ได้คีย์การ์ดมาแล้ว คีย์การ์ดสีน้ำเงิน ประตูอ๋อ ประตูไม่มี ไม่มีที่ใช้คีย์การ์ด แสดงว่าเกี่ยวกับข้างบนแน่เลย ข้างบน ข้างบน อะไรอะ ติดตาม light ติดตามแสง ให้เราติดตามแสง โดดใช่ไหม มีเขียนว่าจัมป์ด้วย ใช่ จัมป์แสง ตึงตึงตึง อย่างนี้เหรอ อ้า ทำไม อ๋อ โอเค ง่ายๆ ตึง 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 อ๋อ ตรงไหนก็ได้ของแสงที่เราต้องโดดใส่เข้าไป แล้วแสงมันจะค้างใช่ไหม ใช่ แสงมันจะค้าง ตึง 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 แล้วผมจะเอฟเฟกต์ตามเสียงมันทำไมเนี่ย ตึง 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 แล้วก็ได้หมวก อ่า สีเขียวคือผ่าน ได้หมวกแม่มด ติดตามแสงเพื่อกลับไป ฮะ เล่นเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ มาเอาหมวกแค่เนี้ย ทางกระจกก็ได้เปล่า ไม่ทัน ขอใหม่ โห แล้วแสงมันคือไปแล้วไปเลยนะ ไม่รอด้วยถ้าพลาด โอเค มา อีกรอบหนึ่ง ตึง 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 มากลัวแบบไม่ต้องกลัวว่าจะตก ตึง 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 แต่เริ่มใหม่คือเริ่มใหม่ไปเลยอะ ที่เดิม ตึง เออ <laughs> เมื่อกี้เดินเผลอเดิน ตึง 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 ไปแค่เก็บหมวกใช่ไหม แค่นั้น จริงๆวิ่งไปเลยก็ได้นะ อ๋อ คือขึ้น อ๋อ เก็บเปิดประตู ส่วนหมวกแค่ของระหว่างทาง แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ยังขึ้นไม่ได้อีกเหรอ ไม่ทำอะไรหรือเปล่า ข้างบนมีอะไรอ่ะ ขึ้นไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปต่อด้วย อันนี้ห้องที่สอง ห้องแมงมุมเปิดว่ะ ใช้ไม่ได้ ยังไม่ได้เทปเลย ห้องลิงเราผ่านแล้วอะ แต่ลิงยังไม่เจอตัว เขาพูด ขอหาที่ซ่อนก่อน
What happened to you is one of Stinger Flynn's tricks.
บอกแล้ว
He left for the progressive sector, but we have something more important to deal with right now. See Nabnab's room? It's open now, which means he's inside. He's on the hunt, and it's too dangerous to do anything in this state. We have to deal with him. Luckily, I have a solution, but you won't like it. Head to the medical sector and we'll talk there.
เมื่อกี้ตัวแดงบอกเราว่า โชคดี ง่ายๆสั้นๆโชคดี ในห้องแมงมุม มันมืดจังวะ รู้สึกเราต้องเข้าใช่ไหม อุ้ยไม่อยากเข้าเลยวะ ต้องเข้าใช่ไหมประตูเปิดอย่างเงี้ย โอเคผมปิดตาเข้าไปนะ มองไม่เห็นอะไรเลย ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น มองไม่เห็นอะไรเลย รู้สึกไปได้ไหมน่ะมันไม่มีแสงอะไรให้เรานำทางไปเลย ไปที่อื่นดีกว่า <laughs> กลัวไปงั้นน่ะแต่ไม่เจอตัวเลย มีให้ไปต่อไหม เหมือนจะไปได้นะ บ๊ายบายแมงมุมไม่น่าตามมาได้หรอกมั้ง เดี๋ยวนะเมื่อกี้เป็นมุมเหมือนผมเห็นลางๆเป็นตัวดำ แล้วตรงข้างหน้าบอกว่าตัวดำกับตัวน้ำเงินแค่ตัวดำตัวน้ำเงินมันตามเราอยู่อยู่ตรงไหนไม่รู้ ตรงนู้นก็มีอีกห้องหนึ่ง อ้าวมาได้โอเค โอ้หวานแหววเชียวห้องนี้ ขวาร้ายใช้ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาก่อน เฮ้ยด้านขวาต้องมีซัมติงแน่ๆเดินผ่านแล้วก็ตุ๊บ อ้าวไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อโอเค ด้านขวา ซ้ายฮะ เดี๋ยวนะ แค่ทางเดินไม่ใช่เหรอ เหมือนเป็นห้องอ่ะเหมือนเอตรงชั้นบนเลยเป็นห้องห้องทดลองเหมือนกัน แต่ เป็นสีชมพู เอ้าไม่เดินไม่ได้ จู่ๆก็เดินไม่ได้เมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้น อ๋อโอเคแค่ทางเดินแล้วอันนี้คือ โคตรมืดเลย มีทางเดียวใช่ไหม ไม่ดิมีอีกทางหนึ่ง ฮะเดี๋ยวมีสองทาง ก็คือประตูเขียวยังไม่เปิดเดี๋ยวขอดูประตูเขียวก่อน ประตูน้ำเงินมันมืดอ่ะ อ๋อไปไม่ได้อีก ถูกต้องเข้าประตูเขียวใช่ไหม รอบนี้มันจะไม่โจมตีในที่มืดอีกใช่ไหม เมื่อกี้วิ่งเดินเข้าไม่วิ่งเดี๋ยวเดินเข้าไป แล้วก็ซวกเลยตัวดำๆไม่รู้น้ำเงินหรือดำแต่มาแค่ตัวเดียว เอาประตูปิดอีก
When Nabnab escaped, it wasn't long before workers started to disappear. Of course, precautions and training can only get you so far, so we had to think of a more permanent solution. Nabnaleena was that solution. We had a theory that Nabnab was as aggressive as he was due to his loneliness.
กดได้เฉย
We never got to prove this theory right, as the collapse happened during the surgery. That's where you come in. You'll be carrying out the final steps of said surgery. Givanium-related procedures are very delicate, so I'm going to need you to pay very close attention to these instructions. The hard part is already done. All you need to do is mix the right concentrations and inject her with it about six times? The machine with the droplet symbols is where that's done. When it's time, the screen will light up with a symbol of the needed concentration. For simplicity, the concentrations have been represented by colors. Mix and achieve the right concentration, then collect it in the syringe and give it to Nabnaleena. The machine with the colored pipes will occasionally shift to the wrong colors, and when that happens, use the given tongs to revert them all to their normal state of green. The buttons on the walls will also malfunction at times. When that happens, hit any ones that are lit with your drone. The excess Givanium that you can find in the room will deplete when anything malfunctions or when a concentration is needed to be delivered. The procedure stops if any of the four depletes completely, and what happens next is never good. Only the best of us perform Givanium procedures, but we don't have much of a choice. Good luck.
โชคดี เหมือนเขาจะบอกให้เราปลูกหรือช่วยไอ้ตัวเนี้ย ปลูกหรือช่วยไม่รู้อะ แล้วก็พามันไปหาไอ้ตัวที่อยู่ในห้องที่เราโดนมันกระมันกระมันสวบเมื่อกี้ ก็คือมินิเกมเหรอ อันนี้คือแดงแดงแดงน้ำเงินน้ำเงิน เขียวเขียวเขียว แดงน้ำเงินม่วง แดง แดงเขียวเหลือง น้ำเงินเขียว อ๋อผสมสี อันนี้หลอดไฟคืออะไรไม่แน่ใจ เอ้าเริ่มอะไรอะไรอะไร อ๋อสีเหลืองสีเหลือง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  แดง แดงเขียวเขียวเขียว แดงเขียวอ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงเอ่อฉีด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 โอเค ถูกโอเคถูกถูกแล้วเนี้ยอันนี้โดน อันนี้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 น่าจะใช่ไหมอ๋อนี่นี่นี่ เอ้ามันน้ำเงินนี่หว่าไม่ใช่เขียว เขียวเขียวเขียว โอเค อ่า เวลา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  เวลาเวลา เอ้าโดนอยู่ไหนอะ เอาโดน มันจะถ้าไม่ทันมันมันจะขึ้นมากระซวกกระซวกเราไหม ไม่นะอย่ากระซวกนะ อ๋อยังไงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปแล้ว น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินกลายเป็นน้ำเงินน้ำเงิน อะไรอะไรเมื่อกี้เสียงอะไร เสียงอะไรฉีดฉีดยาโอเคฉีดฉีดแบบ ฉีดแบบลอยด้วยแล้วก็เอาเปลี่ยนเปลี่ยนสีไฟ โอเคทำกับเวลา โอเค เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้แค่ฝัน ไม่ดิเมื่อกี้เราแค่ย้อนเวลากลับมา นี่คือยกเลิก ก็คือสเต็ป เดี๋ยวนะโดนมายังโอเคโดนมาแล้ว ที่เราช้าไปเลยอะ คือเมื่อกี้มันตื่นแต่ประตูไม่เปิด คือต้องทำให้ทันแล้วประตูเปิดแล้วก็รีบวิ่งไปเลยใช่ไหม เอ่อเตรียมก่อน อ่าเตรียมแล้วก็ เอาเริ่ม เขียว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  เขียว เร็ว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 ฉีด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  เอาเอาฉีดเอาฉีดแล้วมันไม่มีเสียงอะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเขียว โอ้โห เอา เอา ไปไปรีโดนทำไม พุ่ง ระหว่างพุ่ง เร็ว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  อ่า ไปเร็ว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 โอเค เขียว เขียว หนึ่ง อ่า โดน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  เร็ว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  เก็บจิตยาเก็บจิตยาเก็บจิตยา อ๋อน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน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 อุ้ยมันรอบนี้มันนานขึ้นเนาะหรือว่า หรือเมื่อกี้เราช้าจริงๆ อืม เปลี่ยนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีโอเคมาแล้วเปลี่ยนสีมาแล้ว หนึ่งสองสามสองหนึ่งเสร็จเสร็จโดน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  คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย ไม่คลิกปุ่มขวาเออเออนั่นแหละ เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไหมโอเคเขียวเขียวเขียวมีมี เสียงไม่มีด้วยนะปัญหาเสียงมันหายไปไหน เร็ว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 ฉีดวิ่งวิ่ง เอาเลยครับ ตอนนี้เหลือเวลาไม่ไม่กี่ทีแล้วเสร็จแล้ว อีกอีกอีกกี่ turn เอาเฮียโดนเลยเหรอ มี เอา มึงก็ช้าจัง หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งอ่านั่นแหละครับ ผ่านไปได้ด้วยดีเสียง แล้วใครมันไปวิดวิดอะไรตรงนั้นน่ะ น้ำเงินน้ำเงิน ฟ้าเขียว อย่าตื่น บอกห้ามตื่น ผมบอกว่าคุณห้ามตื่น เข้าใจไหมห้ามตื่น ฮะวิ่งวิ่งวิ่งเหรอเสร็จแล้วเขียว ไม่มีไม่มีใครดักไม่มีใครดัก อ๋อยังโอเคไม่ใช่ ประตูเปิด <laughs> เอาผมลืมดูว่ามีประตู เก็บ วิ่งใช่ไหม คือมันให้เราไปเปิดเสียงไอ้ตรงโรงอาหารไอ้ไอ้ที่พักผ่อนตรงนั้นใช่ไหม วิ่งแล้วมีอยู่แล้ว
I hope that wasn't too hard. Anyway, grab the audio disc and head back to the aquatic sector and play it on the big speaker in the lounge. Time for a spider union.
เหงื่อ แล้วอากาศร้อนด้วยนะ ร้อนโคตรๆออกมาก อ่าถึงแล้ว กดนี่เหรอ จอด ก็วิ่งมานี่ เปิดไม่ได้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนละห้อง เอาอันนี้ห้องใหม่ อ๋อ <laughs> ผมหลง อ๋อสีเขียวผมไปสีเขียวเหรอ อ๋อผมหลงเฉย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าผมหลง นี่โอเคอันนี้คือประตู อุ้ยอุ้ยอุ้ย ประตูประตูแรก เดี๋ยวนะ ห้องเดิมแล้วห้องใหม่ โอเคถูกแล้วประตูแรกอันนี้คือประตูแรกยังไม่มีประตูอะไรเพิ่ม ไปขวาก่อน ข้างล่างเหมือนมีทางไปด้วย เป็นแบบตึกแบบมืดๆเลยนะ เปิดเฉพาะจุดจริงๆทำความสะอาดทำความสะอาดลำบากแน่เลย เอาวิ่ง ไปเปิดเสียง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สบายสบาย สบายสบาย อ๋อนี่ไง ประตูปิดโอเคประตูปิด อ่าตัวดำที่เราเพิ่งไปช่วยไปช่วยหรือไปทำอะไรมัน เพิ่งมา จะบอกว่าตัวข้างในเป็นสีน้ำเงินอ่ะ ใช่ด้วย <laughs> ตอนแรกเห็นเป็นสีดำ ไปไหนเดี๋ยวไปไหนน่ะ เที่ยวพาราสีเหรอ
At last, he's no longer miserable. I'm surprised they both weren't originally members of the mutants below.
ไปแล้ว เดี๋ยวขอดูนี่ดิขออ่านก่อน
They'd certainly fit.
ขอฟังก่อนดีกว่า
This is
เฮ้ย แมงมุมแมงมุมวิ่งว่ะ เอ้า ตัวเปิดมันต้องไปไหนตัวตัวใหญ่วิ่งมาหาเหรอ เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้คือน้ำเงินมันไปตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วกลับมาแค่ดำตอนที่น้ำเงินกับตัวดำออกไปอ่ะแล้วไอ้คนที่พูดกับเราอ่ะเหมือนมันโดนโดนอะไรตัดอะไรสักอย่างแล้ว ตัวดำกลับมาตัวเดียวแล้วก็มีเสียงยักษ์ ตอนแรกตัวแดงมันกำลังอวยพรอยู่เลยว่าทั้งคู่กำลังไปด้วยดี น่าจะมีความสุข แล้วเราควรไปไหน ถามแมงกะพรุนหรือเปล่าแมงกะพรุนยังอยู่ไหม เอ้ยอะไรน่ะ หมวกเหรอ โอเคหมวกร่วง เดี๋ยว หมวก คุ้นๆว่ะ